นี่ครับพระเจดีย์ครับ พระเจดีย์ที่มาทรง สวย งดงามมากครับ มี ฐานพระเจดีย์มีสิงห์ ล้อมรอบ นะครับ นี่ครับ องค์เจดีย์ครับ สวยมากครับ มีพระ ปาง น่าจะปางสมาธินะนั่งเหมือนประทานพรนะครับ ครับ ฐานพระเจดีย์ก็จะมีสิงห์นะครับนี่ สิงห์นะครับ